จังหวัดพะเยากันเลยนะคะ
จังหวัดพะเยาครับ ก็ไปดูสถานการณ์โควิดในพื้นที่จังหวัดพะเยาก็ยืนยันเช่นกันว่าไม่พบผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมนะครับโดยที่จังหวัดพะเยายืนยันว่าในขณะนี้นั้นมีผู้ติดเชื้อโควิด -19 เพียง1รายเท่านั้นเหมือนเดิมนะครับซึ่งส่วนผลของการติดตามอาการผู้เสี่ยงสัมผัสครบ 14 วันแล้วก็ไม่พบว่ามีการติดเชื้อเพิ่มครับ จังหวัดพะเยาแถลงข่าวถึงความคืบหน้าสถานการณ์โควิด -19 หลังจากพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 เป็นหญิงจำนวน1รายอายุ 28 ปีที่มีภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอจุนซึ่งได้เดินทางไปทำงานที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งที่เมืองท่าขี้เหล็กนะครับประเทศเมียนมาแล้วก็เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลพะเยาเมื่อวันที่ 1 ธันวาคมจนถึงปัจจุบันรวมระยะเวลา 15 วันไม่มีอาการป่วย พิจารณาให้กลับไปพักฟื้นที่บ้านให้ครบ 30 วันสำหรับผู้สัมผัสเสี่ยงสูงจำนวน 2 รายผลการติดตามอาการ 14 วันและการตรวจการติดเชื้อโควิด -19 จำนวน 2 ครั้งก็ไม่พบการติดเชื้อครับ
ค่ะส่วนการคัดกรองผู้ที่เดินทางไปสัมผัสที่เสี่ยงนะคะโดยสายการบินเที่ยวเดียวกับผู้ป่วยโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดพะเยาจำนวน 386 คนค่ะก็ไม่พบการติดเชื้อยืนยันว่าขณะนี้มีผู้ติดเชื้อเพียงแค่รายเดียวเท่านั้นพร้อมกับยืนยันนะคะว่าจังหวัดพะเยายังสามารถเดินทางเข้าออกได้ตามปกติโดยไม่ต้องกักตัวค่ะแต่ขอให้มีการป้องกันตัวเองด้วยการสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างล้างมือและสแกนไทยชนะตามมาตรการของภาครัฐกันด้วยต้องบอกว่า